รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขจัดคราบแวนิช
ขัดดีๆนะเว้ยพรุ่งนี้จะส่งลูกค้าแล้ว
ครับพี่ มีอ้อมเป็นกำลังใจอ่ะ ยังไงนัดก็สู้ตาย
ดึกดื่นป่านนี้ยังไม่ไปนอนอีกเหรอไอ้นัทฮะ มายุ่งกับลูกฉันทำไม
แม่อะ
ไม่ต้องพูดเลยเข้าบ้านไปเลย โน่นประตู ไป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 เลยไปไป มองอะไร บอกกี่หนกี่ครั้งแล้วอย่ามายุ่งกับลูกฉันพูดไม่เชื่อเลยใช่ไหม ฮะ พูดตรงๆเลยนะ น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกฉันได้หรอก
แต่ผมรักอ้อมนะครับ ป้าให้โอกาสผมหน่อยสิครับ
รักเหรออุ๊ยรักมันกินได้ไหมเนี่ยฮะ ลูกจ้างอย่างแกเนี่ยไม่ได้มีกิจการอะไรเลยเนี่ยนะจะให้ลูกจะได้ฝากชีวิตไว้กับคนอย่างแกเหรอเนี่ยฮะ โอ้ ฟังไว้นะ ห้ามมายุ่งกับลูกฉันเด็ดขาด ได้ยินใช่ไหม โอ้
เฮ้ยนัดนัดนัดมานี่
ครับพี่
เฮ้ย เดี๋ยวพี่กับแฟนน่ะจะไปต่างจังหวัดเว้ยแม่ไม่สบาย พี่ว่าจะเซ้งร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะให้เองสนใจป่ะวะ
สนใจครับพี่
เออ
ขอบคุณครับ
ถูกๆนะเว้ย เออ
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ รับอะไรดีคะ แม่ทานอะไรดีคะ
เอาเส้นเล็กดีกว่าเนาะ
เส้นเล็กงั้นเส้นเล็กสองค่ะ
เส้นเล็กสองนะคะ
พี่นัทคะเส้นเล็กสองค่ะ
อ้อม
นัท
สวัสดีครับ
มันเป็นลูกจ้างที่นี่เหรอ
เอาเปล่าครับ นี่เป็นร้านของผมเองครับ นี่ภรรยาผมครับ
สวัสดีค่ะ
เธอเป็นเจ้าของร้านที่นี่จริงๆเหรอ
ครับ
จากคติชีวิตในเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า คำสบประมาท หรือแม้คำสรรเสริญนินทา ดูถูกดูหมิ่นนั้นมันเป็นเพียง วาทกรรมมีเกิดขึ้นอยู่ทั่วไปในโลกนี้เราควรจะใช้สติปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาไม่ท้อแท้ในเวลาถูกดูถูกเหยียดหยามไม่ท้อถอยในการหาแนวทางตั้งเนื้อตั้งตัวและสำคัญที่สุดคือทำงานด้วยการใช้ปัญญาบุคคลสำคัญทั้งหลายในการที่จะดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องดีงาม หรือในภาคการเมืองก็ตามถ้าได้ปฏิบัติตามหลักธรรมดังกล่าวนี้คือเป็นผู้มีศรัทธา มีความแน่วแน่ในการที่จะดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องดีงามโดยอาศัยปัญญาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวปัญญาในที่นี้ไม่ถึงไม่ใช่มิจฉาปัญญาแต่เป็นสัมมาปัญญาปัญญาที่ถูกต้องคือธรรมปัญญานั่นเองก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต